ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Minecraft วันนี้ ผมจะมาอัปเดต เซิร์ฟเอาชีวิตรอดเซิร์ฟหนึ่งที่ผมเคยได้รีวิวไปแต่ว่า ในส่วนตรงเนี้ยแอดมินเขาได้ทำการ ยังไงล่ะ เขาได้ทำการรื้อระบบทิ้งแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็จะเป็น shop ขายยา heal จำนวน ยี่สิบ ชิ้นราคา ห้าสิบ บาท ไอเทม warp ยี่สิบ ชิ้น ห้าสิบ บาทเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ก็คืออันนี้เป็นการ อันนี้ใช้เหรียญแรกของ อันนี้น่าจะเป็นขาย Rotten Flesh ราคา ห้าสิบ อันได้ สามร้อย บาท อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าเราไปตีบอสเนาะ ก็คืออันนี้เขาได้เพิ่มจุดตีบอสมาก่อนอันแรก กดตรงนี้เพื่อกลับ spawn แล้วก็จะมีประตูไหนอีกว่า เดี๋ยวผมหากัน อันนี้จะเป็นในส่วนของอะไรวะ เดี๋ยวผมมาดูกัน อันนี้จะเป็นแบบ อันนี้เป็นอาชีพเนาะ กดสมัครอาชีพ ลาออกจากอาชีพ รายได้อาชีพ แล้วก็เช็คอาชีพ กดสมัครอาชีพ ก็จะมี โอ้ ตัดไม้ ขุดหิน เก็บอ้อย ทุบแตงโม ทุบฟักทอง อันนี้น่าเป็นเก็บอ้อยขาย เก็บแตงโมขาย แล้วก็ทุบฟักทอง เก็บฟักทองขาย อันนี้ก็จะเป็นอะไรวะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เขาไม่ได้แจ้งผมมานะ อันนี้ แลกกระจกหรือเหรียญทองแดง แลกกระจกสีต่างๆ แลกเมล็ดข้าวอ้อยแตงโม อ๋อ อันนี้จะเป็นการซื้อของเพื่อไปทำการเอาชีวิตรอดนะ อันนี้จะเป็น ขายบล็อก อันนี้จะเป็นขายบล็อกในการเอาไปก่อสร้างในการเอาชีวิตรอดเนาะ อันนี้เข้าไปสามารถสร้างบ้านทำอาชีพได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เขายังไม่ได้อัปเดตมาเนาะ เดี๋ยวถ้า วันไหนเขาอัปเดตมาเป็นตัวเต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะมาบอกกับทุกคนอีกทีหนึ่ง อันนี้กดมาเพื่อกลับสปาว มีตรงไหนอีกวะ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อ อันนี้จะเป็น ในส่วนของ การรับของ อันนี้กดเพื่อรับ อันนี้ผมได้รับไปละ เดี๋ยวตรงนี้จะมีอะไรอัปเดตอีกมาอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ อยากเข้าเซิร์ฟนี้หรือเคยเข้าเซิร์ฟนี้แล้ว ถ้าเข้ามาตรงเนี้ย ให้เราพิมพ์คำสั่งตามผมนะ พิมพ์คำสั่งตามผมเลย แล้วเราจะกลับไปที่ spawn คือตรงเนี้ย แอดมินเขายังไม่ได้เพิ่ม spawn เข้ามาไอ้จุดกลับ spawn เข้ามา เพราะว่ามันยังเป็น beta อยู่ มันมีอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมหากัน แล้วผมไปหมดแล้วว่ะ ผมไปหมดแล้วสิ น่าจะหมดแล้วล่ะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆสำหรับการอัปเดตเซิร์ฟวันนี้ จบแล้วนะครับคลิปนี้ ง่ายไหมทุกคน ได้คลิปหนึ่งละ ก็เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนอีกทีหนึ่งแล้วก็ ต้องรอแอดมินเขาเปิดตัวเต็มอีกทีหนึ่งเนาะ ก็อาจจะเปิดให้เล่นตอนนั้นแหละ ก็ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟเอาชีวิตรอดแนวแบบเอาชีวิตรอด หาเงินทำงานสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกดติดตามผมไปได้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ได้ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตครั้งต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย